ดามด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ากระบะลูกค้าเนี่ยค่อนข้างสกปรกก็ทำการล้างให้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้สะอาดแล้วก็ดามง่ายด้วย แล้วแล้วก็รวมถึงขั้นตอนป้องกันสนิมอะไรเงี้ยมันก็ง่ายนะครับ ก็ทำไปทีเดียวเลยก็คือทำความสะอาดกระบะให้ลูกค้านะครับเนี่ยผมจะให้ดูว่าของเก่าที่เขาทำมาไหมที่เขาเชื่อมพื้นทะลุที่บางคนบอกว่าไม่เป็นไร อันนี้นี่อันนี้ขนาดที่ว่าไม่ได้วิ่งของเค็มนะ ถ้าวิ่งของดองของเค็มเนี่ยไม่เหลือเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยผุหมดแล้วเนี่ย อันนี้ผมจะฉีดสีกันสนิมให้ ก็พวกที่เป็นรอยเชื่อมที่มันทะลุจากบนด้านล่างขึ้นด้านบนที่เป็นตุ่มอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไล่เจียให้หมดเลย เนี่ยดูนะครับ ข้อเสียของการคว่ำกระบะเชื่อมที่พาคว่ำกระบะเชื่อมแล้วเชื่อมทะลุขึ้นด้านบน แต่ว่าสูตรของทางอู่เนี่ยก็คือเชื่อมพื้นกระบะของลูกค้าไม่ไหม้นะครับไอ้ที่มันเป็นรอยไหม้เนี่ย ต่อให้ทากันสนิมยังไงมันก็กันไม่อยู่หรอกครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้ทะลุขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องได้แต่งให้ใหม่หมดเลย แล้วก็รวมไปถึงรูที่เขาเจาะยึดตัวยูเนี่ยก็ต้องปิดรูไว้เลยนะครับ ดูนะครับ ขนาดว่าอย่างที่ผมบอกอะถ้าเกิดวิ่งของดองของเค็มเนี่ยมันไม่เหลือเลยนะครับเนี่ย อันนี้แค่เชื่อมด้านพื้นด้านล่างไหม้เนี่ยยังไหม้หมดเลย แต่ตรงไหนที่มันที่เขาใส่ฉากที่เอาเอาออกไม่ได้ที่ใช้ใบตัดไม่ได้เนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องใช้แก๊สนะครับ เดี๋ยวจะจัดให้สวยๆแล้วก็แข็งแรงเลยนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดล้างกระบะก่อน สวัสดีครับอูซาโรจน์นะครับคอพ่นสีดามกระบะดามคัสซีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานดามกระบะวีโก้นะครับ งานแก้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เวลาที่เขาใส่ฉากเนี่ยของเขาจะใส่ฉากกลับแบบนี้ แล้วก็บางทีก็แปะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับผุไปเลย ที่เขาแปะแล้วก็เชื่อมกับพื้นพื้นกระบะเนี่ยไหม้หมดเลย งานแก้เนี่ยจะต้องบอกลูกค้านะครับ ว่าทำไมเราต้องถามลูกค้าว่าดามมาแบบไหนอะไรยังไง อย่างเช่นที่เขาทำมาเนี่ยไอฉากกลับแบบเนี้ยเราจะไม่เอาออกถ้าไม่ตรงตำแหน่งกับกับคานของเรานะครับ กับแบบของเราที่เราใส่เข้าไป เพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียยิบเสียย่อยไม่จำเป็นต้องรื้อออกหมดครับเอาตำแหน่งที่เฉพาะที่จะที่ใส่เสาออกนะครับ ที่ใส่คานเนี่ยออก อย่างเช่นตัวเนี้ยถ้าเราจะเอาไปเลาะเนี่ย มันก็จะไหม้นะครับ เพราะว่าพื้นกระบะลูกค้าก็ไหม้อยู่แล้ว ถ้าเราไปเลาะซ้ำอีกเนี่ยบางทีเนี่ยเหล็กหนากับเหล็กเหล็กบางเนี่ยเลาะทิ้งกับเลาะเอาไม่เหมือนกันมันกระบะก็จะช้ำเข้าไปอีกนะครับ ลูกค้าก็ไม่จำเป็นต้องเสียยิบเสียย่อยหรือว่าต้องไปเอาออกเลยนะครับ เอาตำแหน่งเฉพาะตรงที่ที่เราจะใส่คานออกเนี่ยคือของที่เขาใส่มาเนี่ยนี่คือเราออกแล้ว เราออกทุกคานเลยครับ ที่เห็นผมทาสีดำเนี่ยก็คือเขาเชื่อมใส่กับพื้นกระบะมันไหม้ใช่ไหมผมก็เลยเจียเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ทาสีกันสนิมไว้ให้เพราะของเดิมเนี่ย ฉากฉากของเดิมเขาเนี่ยผุหมดเลย นี่นะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยโทรมาสอบถามเยอะว่าที่อู่เป็นแบบไหนดามอะไรแบบไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็แจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับว่าต้องเอาเข้ามาดูเราถึงจะรู้ เพราะว่าต่อยอดลูกค้าเนี่ยสามารถเอามาต่อยอดได้ว่าอะไรแบบไหน ถ้าดามที่อู่เนี่ยแล้วลูกค้ามาต่อยอดขึ้นเสาหน้าเนี่ยก็จะถูกกว่า แต่ถ้าดามจากที่อื่นมาเนี่ยก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ อันนี้ทำให้ดูนะครับว่า ถ้า เป็นงานแก้เนี่ยถ้ารื้อออกแบบเนี้ย ต้องใช้เวลานะครับ วันสองวันแล้วก็ ถ้าตำแหน่งที่ผมบอกนะถ้าไม่ไม่จำเป็นก็จะไม่เอาออกนะครับ เพราะว่าถ้าไปล้ออีกเดี๋ยวก็พื้นก็ช้ำไปอีกไหม้เข้าไปอีกนะครับ ก็เอาตำแหน่งเฉพาะตรงที่จะใส่คานนะครับ อันนี้เป็นงานแก้ดามกระบะวีโก้นะครับ ก็เหลือใส่ คานนะครับ ให้ลูกค้าดูตัวอย่างนะครับเนี่ยที่เขาใส่ฉากกลับมาเนี่ย แล้วก็แปะแบบนี้บางทีลูกค้าไม่เข้าใจไอ้ตัวคานเนี่ย มันเป็นกล่องแบบนี้ใช่ไหมไอ้ที่ว่าใส่ฉากแปะด้านข้างแล้วก็แปะตรงเนี้ย มันไม่มีประโยชน์เลยนะครับพอใช้งานไปสักพักเวลามันทุกหนักเนี่ยมันจะชอบขาดขาดตรงตำแหน่งกล่องนะครับ ถ้าดามที่นี่ไปเนี่ย รับประกันเลยนะครับ รับประกันจนกว่าเหล็กจะผุนะครับ อันนี้ก็คืองานแก้ทำใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ดูนะครับ ที่เขาคว่ำกระบะเชื่อมทะลุขึ้นมาด้านบนผมเจียเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับ แล้วก็จะทาสีกันสนิม แล้วแล้วถึงจะฉีด สีโจตันทับอีกทีหนึ่งนะครับ เจียให้ทุกทุกพื้นเลยทุกรอนที่เขาเชื่อมไหมนะครับ ก็จะเจียเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็จะพ่นเลยนะครับทีนี้ ของผมเนี่ยจะเป็นตัว L นะครับ จะไม่ใช่ตัว U แล้วเนี่ยคือข้อเสียเวลาเขาคว่ำกระบะเชื่อมเนี่ย ส่วนมากเนี่ยจะพื้นกระบะไหม้เห็นไหมจะต้องเอาสีแต้มแบบนี้ แต่ถ้าทำกับอู่สาโรจน์เนี่ยเชื่อมทั้งล่างเนี่ย มีจะมีวิธีเชื่อมอยู่แล้วก็พื้นกระบะจะไม่ไหม้แบบนี้นะครับ อันนี้มันจะมีผล ถ้าเกิดเราวิ่งของดองของเค็มเนี้ยโอกาสที่มันจะผุเนี่ยมันก็จะผุเร็วกว่า มันมีวิธีเชื่อมอยู่ยังไงให้พื้นกระบะไม่ไหม้ปกติเนี่ยเราจะไม่ได้ทาสีดำแบบนี้นะครับ ลองยกตัวอย่างนะครับว่าถ้านี้ไม่ใส่แม็กไลเนอร์เนี่ย แล้วเป็นไหม้พื้นแบบนี้ดูไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าเราก่อนที่จะ ใส่แม็กไลเนอร์หรือว่าลูกค้าอยากให้ตีกล่องให้อันนี้แต่ว่าครั้งนี้ลูกค้าจะให้ตีกล่องให้ปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะพ่นสีกันสนิมทับให้อีกทีหนึ่ง รับประกันจนกว่าเหล็กจะผุครับ ลูกค้าใช้งานไปเลยนะครับ เดี๋ยวกระบะเราดูแลให้เองนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูรายละเอียดงานเฉยๆรายละเอียดงานเล็กๆน้อยๆเนี่ย ว่าทำไม ลูกค้าพูดให้ฟังว่าทำที่อู่แล้วทำไมพื้นกระบะไม่ไหม้เลย แต่ว่าไปทำที่อื่นมาทำไมพื้นกระบะไหม้ อันนี้ก็จะมีเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ดามกระบะเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าลูกค้าเนี่ยอยากให้ ตีกรอบเหล็กให้นะครับเพราะลูกค้าบรรทุกเหล็กนะครับ ก็ทาสีกันสนิมให้แล้วนะครับลูกค้าเนี่ยซื้อสีซื้อแปรงซื้อหินเจียซื้อใบตัดอะไรมาให้หมดทางร้านหมดเลยเหล็กก็ของลูกค้านะลูกค้าซื้อมาให้ก็ทาสีกันสนิมอันนี้คือทาสีกันสนิมทั้งลูกเลยนะครับ ลูกค้าซื้อสีกันสนิมมาให้ก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สีเคลือบ กันสนิมนะครับ ก็ทา หมดทั้งลูกเลยนะครับเพราะว่าจะเอาเหล็กปิดอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็มี ตีนเป็ดหรือว่าเหล็กลายของลูกค้าด้วยนะครับ ทาทั้งนอกทั้งในเลยนะครับ ก็ทาชั้นหนึ่งปุ๊บเราก็จะเอาเหล็กของเราเนี่ยทับแล้วก็จะมีแผ่นเหล็กที่จะ ตีกล่องด้านในอีกนะครับ ดามกระบะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปูแผ่นเหล็ก ก็เหลือซุ้มล้อเนี่ยมาถึงเนี่ยลูกค้าบอกว่าได้ทำเหมือนที่เขาทำกันไหมที่ว่าตีเป็นซุ้มสี่เหลี่ยม เราบอกว่าเราไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับเราจะตีให้มันเข้ารูปเลยก็คือไปตามแนวซุ้มแบบนี้เลยจะไม่ตีแบบเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีปูแผ่นตีนเป็ดหรือว่าเหล็กลายนะครับถ้าทำตีนเป็ดเหล็กลายที่เนี่ยจะทำเสมอกับตัวฉากเลยจะไม่อยู่ใต้นะครับเพราะว่าเวลาเขารูดรางรูดตะกร้าอะไรเขาบอกว่ามันชอบติดมันรูดยากนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย เราดามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เน้นฐานล่างเพราะลูกค้าไปบรรทุกเหล็กทาสีกันสนิมบนล่างเนี่ยอย่างละสองรอบนะครับ ลูกค้าซื้อให้หมดเลย ทั้งทั้ง สีกันสนิม ลวดเชื่อมใบตัด แล้วก็เหล็กของลูกค้าลูกค้าบอกว่าขาดเหลืออะไรบอกได้หมดเลยอันนี้คือลูกค้าเนี่ย ตกลงคุยดามกระบะ ปูแผ่นด้านในแล้วก็แผ่นเหล็กลายเนี่ยคือลูกค้าเนี่ยบอก อยากได้อะไรแบบไหนบอกเลยลูกค้าจัดให้ได้หมดเลยนะครับลูกค้าเนี่ยเอาลวดเชื่อมเอาของอะไรมาให้ทางร้านหมดเลยนะครับ ก็บอกเดี๋ยวจัดให้นะครับแล้วก็ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะส่งกระบะเนี่ยไปทำสีนะครับเดี๋ยวเราจะเหลือด้านมุมซ้ายขวาของไฟแล้วก็พับซุ้มล้อ ให้เข้ารูปซ้ายขวาแล้วก็จะโทรเรียกลูกค้าเนี่ย มาเอากระบะมาใส่นะครับเพราะว่าจะต้องได้ส่งไปทำสีก่อนนะครับ เราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับก็อันนี้คือก็เหลือในส่วนของที่ผมว่านะครับแล้วก็จะส่งไปทำสีแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ย เอาเอากระบะมาใส่เพราะว่ากระบะลูกค้าลูกค้าคันเก่าเนี่ย กระบะเดิมเนี่ยเขาไปใส่เหล็กของนะครับแมคโครเนี่ยทิ้งของลงแล้วมันแอนเป็น บุบบ้างแอนบ้างนะครับก็เลยได้มาทำใหม่แล้วก็คันเก่าไม่ได้ดามด้วยทรุดลงไปเยอะแล้วนะครับคันเก่าลูกค้าบอกว่าค้ำกระบองข้างแต่ว่ามันก็ไม่อยู่นะครับ ถามว่าทำไมถึงรู้จักว่าอู่อยู่นี่นะครับคือเขาถามมาหลายที่นะครับบอกว่าให้มาอู่สาโรจน์โอเคครับมาเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวจัดให้ครับ ใช้งานไปเลยครับรับประกันจนกว่าเหล็กจะผุนะครับ